สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาเล่นเกมที่สนุกสนุกง่ายๆเองไม่ซีเรียสค่ะ เกมนี้มีชื่อว่าเกมตบมือนะคะอ่าคือมีว่าถ้าให้ตบมือตามคำสั่งนะคะ ถ้าสมมติว่าหนึ่งก็ตบหนึ่ง สองก็ตบสอง สามก็ตบสาม ทีนี้ต่อไปก็จะเป็นชื่อสัตว์นะคะ ถ้าบอกว่าควายเราต้องตบสี่ครั้ง
อ้าววันนี้แล้วต้นต้นมาบอกเลย
ตามอะไร
คะ
ทำไมถึงรู้ว่าควายต้องตบสี่ครั้ง ตามอะไร
ตามขาควาย ถ้าไก่ก็ตบสองครั้งนะคะ แมงมุม แมงมุมมีกี่ขาคะ กิ้งกือ ถ้าเป็นกิ้งกือก็รัวรัว เอาทดสอบนะคะ ทดสอบ ตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ไก่ เป็ด ควาย หมู ช้าง
เริ่มปอแปะแล้ว
แสดงว่าเก่งมากค่ะ
ตบมือนี่เพราะว่าอยู่เนาะ
เอาอีกครั้งนะคะ ตบมือสามครั้ง ตบมือสองครั้ง ตบมือหนึ่งครั้ง ไก่ ม้า อ่า มีคนผิดแล้ว
ฉันก็เห็นนะจ๊ะม้าสองขานะ ม้าสองขานะ
เอายังไงเราถึงจะจับคนผิดได้คะว่าใครตบไม่ไม่ไม่ตรงตามที่คำสั่ง เราจะทำยังไงคะ
เอาใหม่
เอาใหม่
ทดสอบใหม่
ไม่ไม่เราก็ซื่อสัตย์สิเราต้องถามเลย
เออ
เออ
ที่จริงเราต้องหันหน้าเข้าหากันเนาะจะรู้ได้รู้ว่าเพื่อนจะตบไป
โอ้ผิดบททำแบบนั้นนะ อาจจะจับผิดผู้เจ้าของกับผิด
เอาใหม่อีกครั้งนะคะ
เออ
หมูค่ะ ไก่ค่ะ ช้างค่ะ แมงมุม
โอ้โห
เก่งเก่ง
ญาติพิษ ญาติพิษใหญ่เป็ดเชื่อ
ป้าแดงป้าแดงต้องดูด้วยค่ะว่ามีใครผิด ช่วยดูด้วยนะคะ
ไม่ ถ้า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 ป้าแดงไม่เห็นว่าใครผิดป้าแดงรับจบ
ป้าแดงก็ดูด้วยนะคะ
ป้าแดงต้อง
ห้ามโกงนะคะ
อันนั้นแทน
อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตบมือสามครั้ง สองครั้ง หนึ่งครั้ง ไก่ ช้าง หมู ไก่ ยีราฟ ลิง เห็นแล้วเห็นแล้ว
คนผิด
เห็นคนผิดค่ะ
ถามเลยว่าใครจะยอมรับไหม
ค่ะเห็นแล้วนะคะ เชิญข้างนอกเลยค่ะ
ว่าทีละ
ป้าติ๋มด้วยดูดิ
เขายังงงอยู่สรุปยีราฟ ขา เขาไม่รู้ว่าเขาผิดหรือถูก เขาไม่รู้ว่าเขาผิดหรือถูก
ยีราฟมีสองขา
อ่ะ อ้าวลิงมีกี่ขา
สอง
สองเหรอ
ขาคือเดินด้วย
เขาบอกว่าลิงมีสองขา เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ ตบมือหนึ่งครั้งค่ะ สองครั้งค่ะ สามครั้งค่ะ ไก่ ช้าง วัว
มันก็มีเสียงพร้อมแพ้ สวดออกมาตลอด
พี่โกนค่ะ
มันคือสวดออกมาตลอด จะไม่ตอบพร้อมเพื่อนเหรอ
เอาค่ะหมู แมงมุม
โอ้โห แมงมุมพ่อ
ของง่ายเราไม่ได้ เราได้แต่ของยากเราถนัดของยาก
ช้างค่ะ งู ได้แล้ว ได้แล้ว สองคนพอค่ะ คุณแดงจะพาทำอะไรคะ
เอาง่ายๆก็แล้วกัน
เขียนไป
ลำลำไอ้งานเสียงเดือนก็แล้วกัน
เดี๋ยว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  งามแสงเดือนอ่ะจะต้องมีที่เดิน เอาเดินอย่างนี้
ไอ้คือนักร้องเสียงใส
ยีหลางามสุดไป เอา ผู้งามสติ ผู้สาวมอบมงให้ เออสวยที่สุด
อ่าเริ่มค่ะ วันนี้ฉันทำงานอย่างมีความสุข สงบ ประสบความสำเร็จ และทรงพลัง